กดแชร์เด้อพี่น้องบ่าวนนท์สิพาไปเบิ่ง ไปกันเลยสิอันนี้นะครับ เอาพี่น้องกดแชร์ครับ ได้เบิ่งพร้อมกัน สดจากสนามวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ปิดฤดูกาลที่9ของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับ ของฤดูกาลที่9ก่อนที่จะขึ้นสู่หนึ่งทศวรรษฤดูกาลที่10หมอลำใจเกินร้อยอรดีแบนด์กับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงทั้งสองวงนะครับตั้งเวทีคู่กันบ่นนยากยากยากอีหลียากแบบคนโทรมาหาเป็นร้อยสายแล้วนะครับ ติดต่อประสานงานนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับมื้อใดที่ว่าใจเกินร้อยเป็นงานบุญนี่บ่นนสิบ่ค่อยเห็นบ่นนดอกบ่นนสิยากยุ่งยากหลายอย่างนะครับ ป๊าดอลังการศาสตร์ ผู้ปูศาสตร์สิได้นั่ง ผู้บ่ปูก็สิได้เต้ย สนามวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ อันนี้อันเวทีของซ้อแอนอรดีนะครับอรดีแบนด์เพิ่นตั้งเวทีตั้งแต่มื้อวานนี้แล้วนะครับอยู่ณหม่องนี้ มีห้องน้ำพร้อมเอาสังกะสีนะครับ ใจเกินร้อยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตั้งเวทีคู่กันทั้งสองเวทีนะครับ สวัสดีแม่สุวรรณหินอ่อนโอ้ยบ่าวนนท์สิมีมาไล่น้ำหมู่บ่นอยังบ่ได้แหกมาไล่อยู่อ้ายสรุป สังกะสีสองเจ้าติ
ครับสองเจ้าครับ
เจ้าอ้อมฝั่งใด
ผมออกฟังนี้ครับ
โอ้เขาอ้อมฝั่งพุ่น
ครับ อันนั้นก็มาครับไปไหนก็ต้องติดต่อมาแหมผู้แนะนำหมอลำแหมประจำแหม
โอ้ เอา
มาแทนเราแหมรถเราห่าง
โอ้รถแล้วห้าง
ครับก็เลยมาแทนเรา
สนามซ้ำนี่แม่เอานะครับมาซาบ่ได้เบิ่งแล้วนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อมในการมาฟังลำมือแลง ขอบคุณแม่ตุ๊เมืองขอนแก่นนะครับเจ้าภาพเครื่องดื่ม ทีมงาน ทั้งออเรดีแบนด์แล้วก็ทั้งหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แม่บางออนอัครชาตินะครับเมืองสมุทรปราการเพิ่นอยู่ทั้งพุ่น นะครับเพิ่นโอนมาตั้งแต่บ่ทัน ได้ย้ายมือนะครับบัดนี้ย้ายมือเพิ่นก็เลยโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่าเครื่องดื่ม มีเจ้าภาพ2เจ้าภาพนะครับเครื่องดื่มในรอบปิดฤดูกาลในรอบนี้นะครับแม่ตุ๊เมืองขอนแก่นแล้วก็แม่บางออนอัครชาตินะครับบ้านหักน้องกาฟิวแล้วก็ บ้านพระเอกอาร์ตอัตชัยนะครับมื้อแลงเครื่องนัวครัวแกงแนวอยู่แนวกินบ่อืดบ่อยาก หลายหลายมาเด้อครับสุรินทร์เลยข่าวว่าสุรินทร์มาแล้วนะครับศรีสะเกษแม่สมปดีสงโสก็มาแล้วอีแม่ฟังซ้ายก็มาแล้ว20กว่าคนนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อมในการมาฟังลำมื้อแลง ผู้ใดมาก่อนได้ม่วนก่อนนะครับ รับรองสนามหม่องนี้สิบ่มีหม่องอยู่จักหม่องเลยนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อมในการมาฟังลำมื้อแลง หวัดดีครับหวัดดีครับ
มันไผบ่นี่มันไผบ่นี่
มาบัดใดก็จะถามทางมาสุดทางกระจือในตัวทางมาหาลูกหาหลานสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากอุบลมาฮอดแล้ว ศรีสะเกษก็กำลังสีฮอด นี่ตรงไปนี่เลียบข้างวัดไปนี่เด้อออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนี่
โอ้จำได้อยู่
ปูสาสะกอน
จะว่าห่วยมันแม่นบ่
<laughs> ป๊าดแม่บรรยากาศนะออเรดีแบนก็มาเซตระบบแล้วนะครับมวลซืนโฮเซลเลยปีนี้เป็นปีพิเศษครับ นะครับมี2เวทีใหญ่คู่กัน นะครับออเรดีแบนเต็มวงแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงส่วนสคริปต์สิเป็นแบบใดนั่นก็ ทักไปซื้อตั๋วได้นะครับสำหรับพี่น้องที่บ่ทันได้มา เบิ่งหมอลำมือนี้นะครับเพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับตอนนี้แอดมิน10คนก็กำลังเตรียมตัว standby นะครับเพื่อดึงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเข้าในกลุ่มปิด152บาทครับ ทักมาหาบอนนท์สิยากเลยเด้อสำหรับการเข้านะครับ แม่เพิ่นอยู่อุบลอยู่ทางอำเภอพูน อำเภอน้ำยืนหรืออำเภออิหยังนี่ล่ะทั้งพุ่นล่ะ ทั้งหมอนเขาลบกันบุนะ มาฮอดแล้วศรีสะเกษแม่สมปดีสงโสนี่แฟนคลับโตจริงโตยงเลยก็ว่าได้บ่ว่าสิงานใสนี่แม่สิเอาบักพริกเอาบักเขือเทศเอาหยังมาฝากนะครับแล้วแม่เวลามันหมุนไปทางหน้าเรื่อยๆมันบ่สามารถย้อนกลับมาทางหลังได้ ความม่วนความซื่นก็คือกันครับ บ่มีอยู่ใน เมืองฟ้านะครับ อยู่แต่ในเมืองคน นี่กินเหล้าแล้วก็ฟ้อน อย่าไปโศกเศร้าจับเจ้าเป่าขาคือคนเป็นหนี้ ธ.ก.ส. ม่วนซื่นซะก่อนนะครับ คนเฮาอยู่บ่ฮอด 100 ปีก็สิได้หนีจากกันคือเก่านะครับ มาม่วนซื่นแม่ บ่รู้ว่าชาติหน้าจักสิได้เกิดมาหรือบ่ได้เกิดมา หรือสิได้พ้อหมอลำบ่ก็บ่ฮู้จัก ฉะนั้น มีโอกาสเฮ็ดบุญสร้างบุญครับ มีโอกาสทำทานก็ทำทาน มีโอกาสฟังร้องฟังลำ มีโอกาสม่วนซื่นโฮแซวก็ม่วนซื่นโฮแซวครับ ชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอน สวัสดี 629 ท่าน ฟ้าวกดแชร์เด้อ บ่นนสิได้ลงไลฟ์นะ บ่นยากนะ เอามาเอาบรรยากาศให้ได้เห็นซื่อๆ นะครับ ส่ำนี้แม่นะ สนามส่ำนี้นะครับ วัดสว่างมงคล หรือผู้ใดบ่ทันฮู้จักก็คือตรงที่ประชุมเพลิงยายสวย หม่องเผายายสวย เว้าตามภาษาบ้านเฮานะครับ หม่องสนามตรงนี้ หม่องเผายายสวย นี่ล่ะ ปิดฤดูกาลตรงนี้ บัดนี้มื้ออื่นก็หลังจากเก็บของเรียบร้อยแล้ว ก็สิบ้านไผบ้านมัน บัดนี้ก็สิเงียบ ก็สิบ่เห็นบรรยากาศ ก็บ่ค่อยได้เห็นหมอร้องหมอลำไปลำบัดนั้นบัดนี้ ประมาณ 2 เดือนเกือบ 3 เดือนนะครับ แม่จตุรวิชัย คำดี สนใจเข้ากลุ่มครับ เดี๋ยวบ่นนลงไลฟ์ก่อนเด้อครับ ทักไปหลัง แต่โมงนี่บ่หลาย สาวงามอีหลี ว่าหลายปีนี้เด้อ มา โทรมาถามอย่างหลาย หาบอกว่าหลายครับ มื้อนี้ คนเฮ็ดให้มันนะครับ กาดพอได้หอมได้ลำนะครับ คุณครับ นะ แล้ว 90 จั่งใด มื้ออื่นบ่นนนั่นไปนะครับ